สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ หากนักเรียนใช้แว่นขยายในการส่องดูมด จะเห็นรายละเอียดต่างๆของมดได้ชัดเจน เอ๊ะ แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่ามด ที่เล็กจนเราไม่สามารถมองเห็นได้ เราจะใช้อุปกรณ์ใดมาช่วยดีนะ นักเรียนทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลย
กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง หรือ Light Microscope กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถศึกษาวัตถุ หรือโครงสร้างขนาดเล็กที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ซึ่งกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นแบบเชิงประกอบ ซึ่งจะสามารถทำงานได้ โดยมีส่วนประกอบพื้นฐานได้แก่ แหล่งกำเนิดแสง โดยทั่วไปจะเป็นหลอดไฟให้แสงสว่างติดอยู่ที่ฐานกล้อง คอนเดนเซอร์ คือเลนส์ที่ทำหน้าที่รวมแสงจากแหล่งกำเนิดแสงที่ส่องผ่านวัตถุที่จะศึกษา Objective Lens หรือเลนส์ใกล้วัตถุ ทำหน้าที่รับแสงที่ส่องผ่านวัตถุ แล้วขยายภาพขึ้นตามกำลังขยายของเลนส์ Eyepiece Lens หรือเลนส์ใกล้ตา อาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Ocular Lens เป็นเลนส์ที่อยู่ส่วนบนสุดของกล้อง ทำหน้าที่รับและขยายภาพจากเลนส์ใกล้วัตถุ ซึ่งภาพที่เห็นเมื่อผู้ศึกษามองผ่านเลนส์ใกล้ตาของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงนี้ จะเป็นภาพที่ขยายขนาดขึ้น และเป็นภาพเสมือนกลับหัวกลับซ้ายเป็นขวา วิธีการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เริ่มต้นการใช้งานให้เปิดสวิตช์ไฟที่อยู่บริเวณฐานของกล้อง แล้วปรับความเข้มแสงให้อยู่ระดับปานกลาง จากนั้นนำตัวอย่างที่ต้องการศึกษา ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่บนสไลด์แก้ว วางลงบนแท่นวางสไลด์ เลื่อนให้ตำแหน่งของตัวอย่างอยู่ตรงกลางของช่องว่างที่แสงจะผ่านขึ้นมา แล้วเริ่มจากการใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายต่ำสุด หมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้แท่นวางสไลด์เลื่อนขึ้นจนถึงตำแหน่งสูงสุด สังเกตว่าจะไม่สามารถเลื่อนขึ้นต่อไปได้อีก และมองผ่านเลนส์ใกล้ตา ค่อยๆหมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้สไลด์ค่อยๆเลื่อนลง จนกระทั่งเห็นภาพตัวอย่างจากสไลด์ ปรับให้ภาพคมชัด โดยหมุนปุ่มปรับภาพละเอียดอีกเล็กน้อย ซึ่งระยะระหว่างสไลด์ตัวอย่างและเลนส์ใกล้วัตถุที่เห็นภาพชัดเจนนี้ เรียกว่า ระยะโฟกัสของเลนส์ หากต้องการจะศึกษาวัตถุบนสไลด์ให้ละเอียดมากขึ้น สามารถหมุนเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยายสูงขึ้นได้เลย โดยไม่ต้องเลื่อนแท่นวางสไลด์ลง จากนั้นปรับระยะโฟกัส โดยการหมุนปุ่มปรับภาพละเอียดเล็กน้อย ก็จะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังขั้นตอนที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าการใช้งานอย่างถูกวิธี จะทำให้เราสามารถทำการศึกษาทางชีววิทยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ไปแล้วนั้น นักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ